ถ้ามึงอยากบอกมึงบอกแล้วกัน
พูดใส่เขาเต็ม 100% ดิ ไม่ต้องแผ่ว
ต้องให้พี่ให้ดูไหม
ไม่เป็นไรโอเค
เป็นไร
มึงจีบไอ้โน่เหรอ เอิญโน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  มึงโดนไอ้ปุนแน่
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นวันที่ดีนะครับ
ยากไหมยากไหมซีนเมื่อกี้
ยากมากเลยครับ ผมต้อง นั่งเฉยๆยากอยู่ค่อนข้างยาก หูย เขาแบบโชว์ skill ลีลาไงพี่
ผม พยายามเปิดขวดน้ำครับ แล้วคราวนี้ผมบิดแล้วมันระเบิดใส่ผม
เปียกเนาะ
ช่วยด้วย
พี่โทบี้
ได้แล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้ก็หิวครับ อุ้ย ตก สนุกครับ สนุก ชอบ แบบเห็นการแสดงของดนตรี
อันนี้พี่คนไหนสอนเย็บนะพยาสองคนนู้นสองคนนู้นข้างหลัง เขาสอนเย็บเย็บเก่งเลย
ยังไม่กลับเหรอ
เออ
เออ แล้วคนอื่นอ่ะ กลับแล้ว
อืม
งั้นอยู่เป็นเพื่อน หรือเป็นอย่างอื่น
พอเลยไม่หยุดเล่นอีก โอ๊ย เนี่ยโทษที่มือเลย
ถ้ามึงเสียสมาธิปะเนี่ย
เออดิ จับเย็บปากแม่งเลย
อะไรของเนี่ย
จับเย็บปากแม่งเลย
เดี๋ยวไม่เอา ไม่เอาเล่นนี้
เล่นเนี้ย
เล่นอื่นได้ไหมเดี๋ยวผีผลัก
ผีผลักเหรอ
ผีผลักเฮ้ย
No. แกต้องจี้จนมันหัวเราะจริงๆ เอาให้มันหัวเราะจริง แกก็โวยวายสู้กัน แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันไว้จนเขาเปิดเข้ามาแล้วเข้าใจผิดเนาะ เมื่อกี้มันยังเป็นดูเป็นเพื่อนที่เล่นกันอยู่ แต่ถ้ามันจี้ไปเรื่อยๆ เปิดประตูปึ้ง มันจะยิ่งเนาะ
ต้องให้จี้ให้ดูไหม
ไม่เป็นไร
เนาะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ปากไป
ไม่เอาไม่เอา
ไหม
ไม่เอานี่ไม่ได้ไม่ได้ เข็มก็ อะไร ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งง่ายหรอก เดี๋ยว
ไกลแค่ไหนที่แปลว่ารักทฤษฎีต้องอ่านเล่มไหนคิดถึงกันคือรักหรือเปล่าฝันถึงเธอคือรักใช่ไหมฟังเพลงไหนก็เป็นของเธอมองทางไหนก็เจอหน้าเธอจ้องตาเธอได้แค่ไม่นานนี่คืออาการรักหรือเปล่าหาคำตอบจากไหน
คลิปโล
โล
น้อง หวัดดีพี่ด้วย
ทุกอย่างที่ฉันทำให้เธอ คิดถึงแทบตายเมื่อไม่ได้เจออยากขอแค่มีเธอขอแค่มีเธอพอ
พี่กล้องเลย เขาบังถ้าเขาบังเราก็ถึงนี้ โอเค ใช่ใช่
มาตั้งแต่ต้นลงมาเราถึงกล้อง
มิกเข้ามาอีกนิดนึง โอเค
เดี๋ยวฝากเข้ามาเดี๋ยวฝากเข้ามา
อ้าวไอพี่ แล้วมึงจะไปตึกไหนต่อวะ
ตึกเป็นสุด
กูว่าแล้ว น้องมึงมันก็จะไปพอดีอ่ะ แล้วมึงก็ไปด้วยกันเลยแล้วกัน
เอาพี่โอมไปด้วยกันพี่โอมไปด้วยกันดิ
ฝากน้องด้วย ไปละ
มึงไม่รู้สักเรื่องมึงจะตายปะวะมึงไม่รู้สักเรื่อง มึงไม่รู้สักเรื่องอ่ะมึงจะตายปะวะ
เบอร์5
มึงไม่รู้สักเรื่องอ่ะ
มันต้องแรงขึ้นนะเหมือนพัดลมอ่ะ
มึงไม่รู้สักเรื่องอ่ะมึงจะตายปะวะ
เบอร์6
ทำทีละอย่างเห็น แล้วรู้สึกอะไรและจะต้องไปยังไงต่อทำให้ช้ามากขึ้นทำให้แข็งแรงมากขึ้นเข้าใจเนาะ เนาะซ้อมมาแล้วมั่นใจเล่นให้สนุก
อันนี้เป็นซีนอะไรเล่าให้พี่ฟัง
ไปเลยพูดกับเขาทั้งหมดในก้อน
ที่ผมกับเปอร์กำลังกลับบ้านครับแต่ว่าวิน
พูดกับเขา
ที่ทะเลาะกับ
มึงไม่รู้สักเรื่องอ่ะมึงจะตายปะวะ
โอเคดีขึ้นแต่ว่าช่วงหลังมันหลุด พูดใส่เขาเต็ม 100% ดิ ไม่ต้องแผ่ว
มึงไม่รู้สักเรื่องอ่ะมึงจะตายปะวะ
มึงจะตายปะวะ มึงจะตายปะวะ
มึงตามกูทำไมวะ ก็กลับบ้านไง ไม่กลับ มึงก็กลับบ้านไปเองดิ มึงไม่รู้สักเรื่องอ่ะ มึงจะตายปะวะมึงอยากรู้อ่ะ มึงก็ตามกูมาดิ
คนที่กลัวอย่างฉัน ต้องอยู่ใน safe zone มันไปทุกวัน
กินสองแท่งเลยเหรอ
ไม่ มันจะละลายครับ
พวกมึงดู คนป่วยไปหาหมอถึงหัวหินเลยแซ่
ไหน นี่รถบ้านในปุนนี่หว่าจำสติ๊กเกอร์ได้เนี่ย
เอาอีกแล้วครับผมคู่นี้ผมว่ามันมีกลิ่นแปลกๆ
รายการจัดอะ
ตั้งแต่ตอนอยู่ในโรงเรียนแล้วครับคู่เนี้ย ครับโอเคไม่ถามก็ได้ไว้มึงอยากบอกค่อยบอกกูแล้วกัน
แต่มึงบอกเพื่อนไม่งอนกัน ไอ้สัตว์อยู่เลย งั้นกูคนเดียวไอ้ปุ่นคนเดียวไม่กูไอ้ปุ่นเหมือน
ตูดก่อนใส่
เฮ้ย ไอโน่ นี่พ่อ เฮ้ย ไอโน่นี่พ่อยังไม่หายงอน
ดีนะน่ารัก
เออเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแหละจบเออ
แปลกอะไรเพื่อนนะ
เพื่อนเหรอ เอางี้ งั้นถ้ากูงอนมึงอ่ะ จะง้อกูป่ะ เออแต่กูไม่งอนหรอกเพื่อนเหรองั้นถ้ากูงอนมึงอ่ะจะง้อกูป่ะ
อีโน่ใส่หัว
เออแต่กูไม่งอนมึงหรอกเพราะเพื่อนที่ไหนเขางอนกันวะ
เยอะแยะ
เฮ้ยงอนเว้ย
ในบอกเพื่อนไม่งอนไงมึงหยุดเลย
แล้วสรุปมึงไงคุณนี่ยังไง
ยังไง
หมาไม่แดกข้าวยังดูออกเลยมึงอ่ะโคตรแปลก
แปลกอะไรเพื่อนกันทั้งนั้น
เพื่อนเหรอ ถ้ากูงอนมึงอ่ะมึงจะง้อกูป่ะ เออ ถ้ามึงอยากบอกมึงบอกกูแล้วกัน
ให้ทุกคนทวนบท5 นาที ขอ
5 นาทีแม่ โอเค พี่ชีจะรอโอกาสสุดท้ายคือ5 นาทีนะ
ทุกคน
เริ่มจับเวลานะคะเราจะพร้อมกันตอน5:05 น.
ของกูเฮ้ย
ของพวกกูอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย ว่าเรามาเล่นเกมหมุนขวดดีกว่า ต้อนรับสมาชิกใหม่
ไม่เอา
ไอเปอร์งั้นกูถามนะสรุปมึงกับน้องวินเป็นอะไรกันวะ
เป็นเพื่อน
เพื่อนแบบไหนวะ ทนมึงได้ขนาดเนี้ย
มันทนไม่ได้หรอกพี่แต่ว่า เวลามันโกรธอ่ะ ไอเปอร์ก็ไปง้อไง พี่โอตาพี่อ่ะตอนกลางวันอ่ะ พี่กอดน้อง
จริงเหร
ไอ้โอมจริงเหรอวะ ไม่เฮ้ยเด็กของแคสเตอร์อ่ะกูก็เลยช่วยจับเฉยๆเรื่องจริง100%แต่งั้นผ่านงานเนี้ยมีคนตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ปวดขี้ว่ะ
ฮะไอ้โน่ดิ
ไอ้ออมกูขอโทรศัพท์หน่อย
แน่จริงมึงก็ลงมาเอาเองดิวะ
เฮ้ย
บอสครับ
แล้วไอ้ปุณไปไหนอ่ะ
อ๋อกลับแล้วอ่ะ ก็พอพวกกูถ่ายคลิปเสร็จกูเลยเอาคลิปให้ไอ้ปุณเลือกอ่ะแต่ว่ามันดูแป๊บเดียวแล้วก็กลับไปเลย
คลิปพวกพี่ทุเรศเปล่า
โอ้โห นี่อีกแล้วนะ ชอบช็อปเหลือเกิน
กูอยากกับคนถ่ายนะ
เอาเว้ยโน่ไอ้โน่เป็นไรวะไอ้โน่ไอ้โน่